นี่ครับ เพลี้ยแป้งนะครับ มีเยอะมากนะครับ ก็ปลูกมะเขือไว้ เขาก็จะมาเกาะกินทำให้ต้นมะเขือเรานะครับ ไม่แข็งแรงนะครับ เอาวิธีการกำจัดนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็อาจจะคาดไม่ถึงกันด้วยนะครับ ว่าผมใช้สิ่งนี้กำจัดนะครับสำหรับเพลี้ยแป้ง สิ่งที่เราจะมากำจัดนะครับก็คือ แป้งข้าวเจ้า หรือจะเป็นแป้งข้าวเหนียวก็ได้นะครับ ก็ฟอกกี้หนึ่งนะครับ ก็ประมาณ เกือบลิตรนะครับ เราก็ใช้ สองช้อนโต๊ะนะครับเขย่าให้เข้ากัน แล้วก็ฉีด แค่เวลาเช้าเวลาเดียวนะครับ นี่ครับเมื่อใส่เรียบร้อยครับ ก็ทำการเขย่านะครับ ให้เข้ากันนะครับ ให้ แป้งข้าวเจ้าเราละลายนะครับ ก็ทำการฉีดพ่นได้เลยครับ เมื่อละลายแล้วนะครับ นี่ครับก็ฉีดไปให้ทั่ว ทั้งต้นเลยนะครับ ให้เปียกเลยนะครับ ก็จะฉีดแค่เวลาเช้า นะครับ เวลาเดียวนะครับ ก็ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ก็ ทดลองทำดูนะครับ ถ้ายังไม่เชื่อนะครับ ก็ ผมก็เคยบอกครับว่าอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ ถ้าท่านยังไม่ได้ลองนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ